เจ้าผู้เป็นเมียอามิสท้าแพ้ก่วงเจ้าเป็นห่วงย่านมีบาปมีกรรมเจ้าจึงได้น้ำผ่าผืนแพ้ว้านำมาสมมาคอยผู้เป็นผัวตามใจน้อยว่าอยากม่มบาปม่มกรรมสบายดีพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย เพื่อนวาอันผัวเมียนี่กูมึงอย่าได้ว่าให้ว่าแต่คอยและเจ้าให้ว่าแต่ไอ้และน้องพองเท่าสัวซีวาเพื่อนวาสั้นเดพี่น้องเอ๋ยพี่นออ้นองเอ๋ยกาบซุกสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู้คู่สุคนกลับมาพบมาพอกับแจนซุกส,สาวลาวในต่างแดนคือเก่าคือเดิมสิมาว่าจังสิะพี่น้องเมื่อนี้แจนสุกเองก็มีคำมา ผัวให้พรอนเมียเนาะน้ำเอามาต้นมาฝากน้ำเอามาเลาเอามาว่าสุพอรเมรพี่น้องปองป่ายได้หาฝังคือเก่าค,คือเดิมอ่าอ่าต่อจากคลิปแล้วนี่เนาะคลิปแล้วนี่เมนคําขอสมบัติสมมาต่อผู้เป็นผัว แต่ว่าอยู่ในคลิปนี้ก็จะเมนผัวให้พอ้อนเมียเนาะหลังจากที่ว่าเมียอาเกาคำอาขอขมาแล้ให้พอ้อนผู้เป็นผัวแล้วหลังจากนั้นผู้เป็นผัวก็กาวคำอาโหสิกรรมแล้วให้พอ้อนเมียนั่นเองพี่น้องซึ่งการขอสมบัติสุม,มานี่ซึ่งเป็นฮีดเป็นคล้องเลยเป็นทำนุบทำเนียมประเพณีอันดีงามของคนลาวเขาซึ่งสืบทอดกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายจนมาถึงปัจจุบันเนาะพี่น้องเพื่อฮีดบ่ให้หมองคล้องโบ่ให้เศร้าผู้เป็นแม่เย้าแม่เฮาเนาะอย่าลืมมาข สมบัมติสมมาตัวภูเป็นผัวแล้วผููเป็นผัวก็อย่าลืมให้พรเมีเพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่เฮาและครอบครัวนั่นเองและทุกคนก็มาเตรียมโจดคำค้ำค้ำผัวให้พรเมีนะผัวก้าวค้ำอาหสวกรรมแล้วให้พรเมีาว่าดังนี้และทุกคนก็มาเตรียมโจอ่าแต่ว่าถ้าผู้เด่นนั้นโจย์บทันแล้วก็มีความยุ่ยงยากในการเว้าการว่าเนาะอาจจะย่านเว้าหลงเว้าถึกว่าวพิษว้าดืวอความบ่มั่นใจ พอะนั้นจ่นซุกเองมีปื้มเนาะนี่แมนปื่มอวยพรต่างๆและวอยู่ในปุ่มนี่ก็จะง่ายและสะดวกสบายสําหรับคนที่ว่าเฮียนเว้าไใหม่เฮียนว่าใหม่ อายุในเพื่มนีมีทั้งบทสมบัติสมมาพ่อแม่บทสมบัติสมมาผัวผูกคอตอแขนผู้เท่าผูกแก่เด็กเล็เด็กน้อยหวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาวหวยพรขึ้นเฮือนไม่หวยพรคนเดินทางไก่หรือว่าหวยใส้ให้พรนสาหรับคนมาเพาะบุญเพาะทานน้ำจังสิกะมีเหมือนกันในหัวเดียวเนาะหวยพรปีไม่หวยพร ทั่วไปเนาะถ้าว่าผู้ใดสนใจเพื่มบบวยพรอนต่างๆก็สามารถทักหาจันสุกได้โดยตรงทางข้อความเพจหรือว่าจะทักหาจันสุกได้ทั้งเบอร์ไล่ที่ว่าขึ้นอยู่ใต้คลิปนี่ก็ได้เซนเดียวกันเนาะพี่น้อง ละก่าเนาะอยู่ในปื้มนหนีง่ายและสะดวกสบายสำหรับคนที่วเฮียนเเว่อม่เฮียนวาไมา่และแจนซุกกกจะมาย่ำอีกเธอหนึ่งเนาะนี่แมนปื้มอวยพรต่างๆโบได้มีบทบาสีซูขวัญเนาะถ้าว่าได้ออกปื้มบาสีซูขวัญเมือ่อใดแล้วแจนซุกโกจะแจ้งทุกคนนั่นก็จะเป็นปื้มบาสีซูขวัญและคํามอวยพรต่างๆเนาะแต่นี่แมนปื้มคําอวยพรต่างๆเนาะเพราะว่ามีหลายคนถามว่า,าเป็นอย่างคือบ่มีบทบ่าสีซูขวัญเนาะอันนี้แมนเปื้มอวยพรในงานต่างๆโบได้แมนปื้บา สีสุข,ขวัถ้าวาได้ออกพื้มบาสีสุข,ขวันแล้วแฉนสุกนั้นจะแจ้งทุกคนตต่มอีกเทื่อนหนึ่งเนาะและน้พี่น้องหลังจากผู้เป็นเมียกาวคำโขอข้ามาอะไรให้พรผู้เป็นผัวแล้วหลังจากนั้นผู้เป็นผัวก็ก้าวคข้ามโหสิกรรมแล้วให้พรเมียวาดังนี้ สาธุสาธุสาธุถ้าเป็นปีใหม่เขาก็ใส่ปีใหม่ไปท้าเบิลปีใหม่เขาก็บใส่ซบใส่ปีใหม่ไปเนาะเขาก็ใส่วาสาธุสาธุสาธมุมือนี้แมนมืองามย่ำดีมือสีวันซอบมือประกอบวันงามเจ้าผูเป็นเมียอามิสทาแพ้ก้วงเจ้าเป็นห่วงย่านมีบาปมีกรรมเจ้าจึงได้น้ำผ้าผืนแพ้าวานำมาสมมาคอยผู้เป็นผัวตามใจน้อยวาอยากม่มบาปม่มกรรมผัวขคหับเอาขันสมมานำเมียแก้วขันนี้ขอให้ขันสมมาขันนี้จงเปียบเสมือนขวัญดวงก้าผ้าดวงคมตาเสียกรรมมั่งเสีย ขอให้ผู้เป็นอขอขอใหอ้ขอให้ขันสมมาตันนี้จงเปรียบเสมือนกวนหนงก้าผ้าดวงโคม้มตัดเสียกรมมังเสียเวนแต่นี่ต่อไปบอกให้เมียมีบาปมีเวนมีกรมเนาะผู้เป็นผัวผัวได้เอาหัวสิกรมให้แกเมียแล้วเนาะลวก็ให้เมียอยู่ดีมีแห้งอันได้ข้ำได้ดีได้งามเนาะผู้เป็นผัวก็กาวให้เมียไปเนาะถ้าว่าเมียให้คล้ายคลายหรือว่า เฮ็ดอ no? okay. ันใดก็ตามเนาะผัวก็อวยพร้อไปให้เข้ากันกับเมียนั่นเองเนาะพี่น้องอ่าเพราะวาอนี้ในพื้มจันทร์ซุกจะใช้หลุดรวมถ้าว่าคู้ใดมากแบบอยู่ในพื้มองจันทร์สุกก็สามารถเว้าไปได้เลยเนาะเพื่อเพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่เฮาและครอบครัวนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นผู้เป็นไม่เย้าไม่เฮือนไม่ยาไม่ยิงเนาะก็อย่าลืมมาขอสมบัติสมมาผู้เป็ี่นผัวเพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่เฮาและครอบครัวนั่นเองผัวเมียคู่ใดเฮ็ดผัวเมียคู่นั้นได้ผัวเมียคู่ใดที่ว่าปฏิบัติต่อกันได้ ผัวเมียคู่นั้นก็จะมีแต่ความสุขความเจริญเกิดความโฮมเย็นผ่าซุขในซีวิตครอบครัวนั่นเองเจียนซุกเองหวังว่าคลิปนี้คงจะสร้างความสุขและเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องป้องปายโบหลายก็น้อยาท่านผู้สมเ้าม,มาเบิ่งแล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็อย่าลืมแบ่งปันแบ่งกนที่ทานหากนะคบเบื่รับสมนําสําหรับมื้อนี้เจียนสุกข,ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในเทือหนาสาหรับเที่ยนี้สาบายดี ผัวเมียพร้อมใจพาเจ้าเพิน่นเจให้พรสับสินถืนหอนพาพรไหลมาเทมาเหมือนเนื้อเิ่งดงดงก่ออาศัยสัตว์ผัวข้าเมียคุณคือว่าโบโปยด่าว่าจะอ่อนหวาน คอบใจละลายที่ที่ตามฮับเบิงฮับโซม